Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แว่นไหนไม่จบนะครับ มาจบที่ POLARYTE HD ครับ ทั้งกันแดดกรองแสงขยายครบจบได้ในแว่นตาอันเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะ แว่นตา POLARYTE HD ของเราช่วยขยายได้แบบ 3 in 1 กันเลย ทั้งกันแดดปรับโฟกัสชัดทุกกิจกรรม เรียกได้ว่าชัดทุกการมองเห็นเลยค่ะ
และใช้ได้กับค่าสายตา สายตายาวสูงสุด 200 นะครับ ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกอีกต่อไป
สวยงามค่ะ ปรับเข้ากับทุกรูปหน้าได้เลย รู้สึกได้เลยค่ะว่าเราจะสวมใส่ได้สบายในทุกท่วงท่าเลยค่ะ
แข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานครับ
พี่เป็นคนตาแพ้แสงง่ายนะคะทำกิจกรรมอะไรก็ไม่สะดวกสบายนะคะ พอได้แว่น POLARYTE HD 3 in 1 ตัวนี้มาใช้ รู้สึกมีความสุขมากค่ะ กิจกรรมทุกอย่างพี่ทำได้อย่างสะดวกสบายนะคะ แว่นตา POLARYTE ตอบโจทย์มากเลยนะคะ ขอแนะนำทุกคนเลยค่ะ
แว่นตา POLARYTE HD ช่วยขยาย 3 in 1 ปกติชิ้นละ 1,990 บาท ซื้อวันนี้ 1 ชิ้น แถมฟรีทันทีอีก 1 ชิ้น ถ้าโทรมาในรายการสดตอนนี้ รับฟรีไปอีกกับซองหนัง PU เกรดพรีเมียม 2 ชิ้น มูลค่า 560 บาท ผ้าเช็ดแว่นไมโครไฟเบอร์อย่างดีสีดำล้วน 2 ชิ้น มูลค่า 198 บาท หากใครที่โทรเป็น 50 สายแรก รับเพิ่มจุกๆอีกกับแว่น 2 in 1 LED อีก 2 ชิ้น พร้อมกล่องพรีเมียม มูลค่า 1,380 บาท ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 999 บาท จากราคาเต็ม 6,118 บาท ได้ไปทั้งหมด 10 ชิ้น จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ 02-666-9426 หรือแอดไลน์ที่ @Rabbit shopping หรือสแกนตาม QR Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Rabbit Shopping เพื่อนซี
เพื่อนซี 24ชั่วโม
24 ชั่วโมง วันนี้อยู่กับมิตรแล้วก็ต๊อปค่ะ
ง ใช่แล้วล่ะครับอ่ะวันนี้ครับพี่มิ้นครับต้องบอกเลยว่าเรามีของดีมาฝากคุณผู้ชมใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เอาฝากคุณพ่อ ฝากคุณแม่ คุณป้า คุณน้า คุณตา คุณอา จริงๆ ฝากทุกคนในบ้านได้เลยนะพี่ต๊อป
ทุกคนได้เลยหรือแม้จะซื้อมาใช้ด้วยตัวเองเนี่ย
ถูก
ก็ได้เหมือนกันเอางี้ดูจากรูปลักษณ์เป็นไงไม่ต้องดูรูปลักษณ์ผมนะฮะดูรูปลักษณ์แว่น
คุณน้ำ หุ่นคุณดีอยู่แล้วดิฉันรู้
แล้วพอใส่แว่นนี้เป็นไง
เท่มาก
วันนี้ครับพี่มิ้นครับเราก็อยู่กับแว่นตา POLARYTE HD นะครับที่ต้องบอกเลยว่าเป็นแว่นตาที่ช่วยขยาย 3 in 1 นอกจากรูปลักษณ์ที่สวยงามใส่แล้วเท่เก๋กู้แล้วนะครับมาดูคุณสมบัติของเขากันหน่อยนะครับกัน
โอ้โห ค่ะ
UV 400 นะครับทำให้ภาพที่เรามองนั้นเห็นชัดครับที่ตาเราพร่าเวลามองแสงจ้าๆเนี่ยก็เพราะว่ามันจัดระเบียบแสงไม่ได้
โอ้โห อืม จ้ะ
แต่ว่าแว่นตัวนี้ครับเขามีคุณสมบัติในการเคลือบโพลาไรซ์คุณภาพดีครับทำให้แสงที่เข้าตาของเรานั้นเนี่ยถนอมกล้ามเนื้อดวงตาของเราจอประสาทตาไม่ทำงานหนักนะครับที่สำคัญที่บอกไว้ว่ามัน
อืม อืม อืม
3 in 1 อีกหนึ่งอย่างที่ plus ลงไปนั่นก็คือเรื่องของเลนส์ขยาย
คุณผู้ชมดูนะคะว่าเขาสามารถช่วยได้อย่างไรนะคะเลนส์ของเราเนี่ยเป็นแว่นขยายยังไงขยายให้เราได้อย่างไรเวลาเราสวมใส่คุณผู้ชมเห็นไหมตรงนี้เนี่ยตัวหนังสือที่เราเห็นทะลุแว่นเนี่ยมันจะตัวเล็กๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าตรงด้านล่างเห็นไหมคะตรงด้านล่างแบบนี้คุณผู้ชมดูนี่เห็นไหมคะนี่มันจะขยายใหญ่แล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นแล้วมันคมชัดขึ้นภาพที่เราเห็นนะคะมันจะเป็นแบบ HD ก็คือคมชัดและตัวใหญ่ขึ้นนั่นเอง
โอ้นี่มันเห็นได้ชัดเลยนะอ่ะมาดูของผมมันจะชัดขึ้นลงมาอีกนะครับอันเนี้ยอย่างตัวเนี้ยเวลาเราไปตรวจวัดสายตาบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันจะเล็กที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
เป็นไงอะ ค่ะ เล็กและแทบมองไม่เห็นอะ
มันจะเล็กแทบจะมองไม่เห็นเลยในตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมอันเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูคร่าวๆว่ามันจะขยายขึ้นมา
ใช่ โอ
กี่เลเวล้ นี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะตัวใหญ่เกือบเท่ากับข้างบนเลยถ้าเทียบกับแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าแว่นเนี้ยช่วยให้เราใช้ชีวิตหรืออ่านหนังสือได้ง่ายขึ้น
ค่ะ โอ้โห
นะครับแต่อย่างที่บอกไว้นะครับอีกหนึ่ง
ดีจัง
option ที่เขาใส่ลงไป
อย่างไร
เวลาเก็บแว่นเก็บกันยังไงอาจจะพับอย่างนี้ใส่กระเป๋าเสื้อใช่ไหมบางทีวิ่งกระโดดกระโดดหล่นหาย
อ่ะ เออ ใช่ หล่นแตกด้วย
เสียดายแว่นเสียดายตังค์นะครับอุตส่าห์ซื้อมาแต่ตัวนี้ครับเขามีแม่เหล็กคุณผู้ชม
อืม อืม
แม่เหล็กตรงนี้จะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นแว่นเราปลอดภัยมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นนี่
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยว
ฮะ
แว่นเนี่ยเขาเอาไว้เหน็บตรงนี้หรือเปล่าเสื้อแบบนี้หรือเปล่าคุณทำไมคุณไปเหน็บแขน
เหน็บแบบนั้นน่ะมันก็ไม่เหมือนเดิมสิครับอ่ะนี่เห็นไหมฮะ
และถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเราเราจะชอบเอาคาดตรงที่แบบว่าคอเสื้อแบบนี้เวลาก้มอ่ะคุณผู้ชมผู้หญิงส่วนมากเนาะก้มก้มเงยเงยหยิบของยกของไปมันมักจะร่วงแต่ตัวนี้นะเขามีตัวของแม่เหล็กคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่ายังไงก็ไม่หลุดอ่ะดึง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 เอายังไงก็ไม่หลุดก้มยังไงก็ไม่หลุดอ่ะคุณผู้ชมดูเห็นไหมก้มยังไงก็ไม่หลุดเห็นไหม
อืม โอ้โห <laughs> ห่วงอย่างเดียวคือห่วงหน้ามืด
option ที่เพิ่มมาพิเศษ
เพิ่มมาด้วยนะครับดีไซน์ก็อย่างที่บอกเลยผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเลือกแว่นมากเพราะหน้าเนี่ยแบบมันทรงแปลกๆทำมาเยอะ
ใช่ ส่งเป็นไงคะแปดเหลี่ยมเหรอคะ
มันก็ มันก็เลยใส่แล้วไม่สวยแต่แว่นเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมลุคไหนหน้าแบบไหนใส่ก็รอดฮะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ดูปับ
นี่เห็นไหมคือแว่นของพี่ต๊อปกับแว่นของพี่มิ้นเนี่ยคือไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันแบรนด์เดียวกันยี่ห้อเดียวกันคือต้องบอกว่าเจ้าของเดียวกันคือไซส์เดียวกันแต่ทำไมพี่ต๊อปใส่แล้วดูเท่และทำไมมิ้นใส่แล้วดูสวยเห็นไหมเห็นไหมคะคือใส่ได้ทุกกรอบหน้าทุกรูปหน้าเลยจะใส่ธรรมดาสวยๆกรองแสงนะคะเอาไว้ทำงานหรือว่าเล่นโทรศัพท์มือถือสบายเอาคาดผมก็ดูดี
เนี่ย สบายมาก อ่ะพี่มิ้นครับวันนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมเห็นว่าคุ้มค่า
สวย คุณผู้ชมอย่าฟังเพลินนะเอาจริงเพราะว่าสายลันไปเรื่อยๆแล้วนะคะวันนี้ซื้อ1ชิ้นค่ะเราแถมให้ฟรีอีก1ชิ้นไปเลยถ้าคุณโทรเข้ามาในรายการสดตอนนี้นะคะเราแถมของแถมเพิ่มให้แบบจุกๆไปเลยซื้อ1แถม1แล้วใช่ไหม ซองหนัง PU เกรดพรีเมียมให้ไปอีก 2 ชิ้นค่ะ แล้วก็มีผ้าเช็ดแว่นเป็นแบบไมโครไฟเบอร์ เป็นสีดำล้วนเลยนะ สวยๆ ให้ไปเลยอีก 2 ชิ้นค่ะ และ
และถ้าคุณผู้ชมนะครับไวพอดวงดีพอครับโทรมาเป็น 50 สายแรก รับเพิ่มไปอีกจุกๆครับกับแว่น 2 in 1 LED 2 ชิ้น
ค่ะ
ไม่พอครับ เอาไปจุกเพิ่มเติมกับกล่องเก็บแว่นแบบพรีเมียมนี้อีก
โอ้โห
2 กล่องนะครับทั้งหมดคุณผู้ชมครับ เราให้ทุนจ่ายเพียง 999 บาท จากราคาเต็มทั้งหมดนะ ฟังดีๆ 6,118 บาท วันนี้เอาเงินมาให้เรา1,000ทอนบาทเดียว
โอ้โห
999 บาท ได้ไปทั้งหมด 10 ชิ้นแบบนี้ จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศ
คุณดูป้ายส่งฟรีของเราคือแรงมากแล้วใหญ่มากเพราะฉะนั้นรีบกดหาเราตอนนี้ทั้งหมดนี้แค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีค่ะ
เอาละครับ อย่ารอช้ารีบโทรมาให้ทัน 50 สายแรก 999 บาท
ไป
แว่นไหนไม่จบนะครับ มาจบที่ POLARYTE HD ครับ ทั้งกันแดดกรองแสงขยายครบจบได้ในแว่นตาอันเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะ แว่นตา POLARYTE HD ของเราช่วยขยายได้แบบ 3 in 1 กันเลย ทั้งกันแดดปรับโฟกัสชัดทุกกิจกรรม เรียกได้ว่าชัดทุกการมองเห็นเลยค่ะ
และใช้ได้กับค่าสายตา สายตายาวสูงสุด 200 นะครับ ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกอีกต่อไป
สวยงามค่ะ ปรับเข้ากับทุกรูปหน้าได้เลย รู้สึกได้เลยค่ะว่าเราจะสวมใส่ได้สบายในทุกท่วงท่าเลยค่ะ
แข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานครับ
และวันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อวันนี้ 1 ชิ้นแถมฟรีทันทีอีก 1 ชิ้น ถ้าโทรมาในรายการสดของเราตอนนี้ รับฟรีไปอีกค่ะ กับซองหนัง PU เกรดพรีเมียมให้ไปเลย 2 ชิ้น ยังไม่พอนะคะ ให้ผ้าเช็ดแว่นไมโครไฟเบอร์อย่างดีสีดำล้วน เพิ่มไปเลยค่ะอีก 2 ชิ้น แต่ถ้าใครที่โทรมาทัน 50 สายแรก รับเพิ่มแบบจุกๆไปอีกค่ะ เป็นแว่น 2 in 1 ไปอีก 2 ชิ้น และเป็นกล่องนะคะ ชนิดพิเศษเป็นกล่องใส่แว่นแบบพรีเมียมให้ไปด้วย รวมทั้งหมดจ่ายเพียง 999 บาท จากราคาเต็ม 6,118 บาท ทั้งหมดได้ไปถึง 10 ชิ้น ส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่มีแว่นตา Polarize แบบ HD 3 in 1 ไม่ต้องพกแว่นหลายอันแล้วนะพี่ต๊อก
ดีครับ
ไม่ต้องพกแบบกันแดดอันนึงนะคะ แว่นแบบว่าขยายอันนึง แว่นสายตายาวอีกอันนึง อันนี้อันเดียวคือสวยระดับ 3 in 1 คือสวย 3 อย่างครบเซต
ไหนสิ
หนึ่งเลยนะคะ ใส่แล้วก็สวย อย่างที่บอกนะอาคาดผมก็สวย เห็นไหมล่ะหรือว่าจะแบบว่าอายผู้ชาย สวยอ่ะใส่เป็นแฟชั่นอ้าวดีไปอีก
ทำอะไรก็ดีไปหมด
เพราะว่าอะไรคะกรอบแว่นของเรานะคะ เราออกแบบมาค่ะนะคะ ให้เป็นแว่นที่ดูดีดูทันสมัยเข้ากับกรอบหน้าทุกกรอบหน้าไม่ว่าจะหน้าแบบทรงกลมทรงเหลี่ยม หน้ายาวหรือว่าหน้าลักษณะไหนก็ตามทุกช่วงอายุเราใส่แล้วเราจะดูดีดูเด็กนะคะ ใส่แล้วไม่แก่ที่สำคัญค่ะตัวเลนส์ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเลนส์ที่สามารถกรองแสงได้จริง ไม่ว่าจะเป็นแสง UVA UVB แสงสีฟ้าและแสงทุกประเภททำให้ save ลูกตาของเราได้เป็นอย่างดี และตัวของขาแว่นค่ะคุณผู้ชมดูนะ ขาแว่นของเราค่ะมีความแบบว่าตั้งตรงแล้วก็โค้งรับกับใบหูได้เป็นอย่างดีขาแว่นนะคะมีความโค้งอย่างดีแล้วเวลาเราสวมใส่ไปเนี่ยมันจะไม่กดบริเวณกกหูของเรา
ไม่เจ็บว่างั้น
ไม่เจ็บและทำให้เราสามารถใส่แว่นได้ทั้งวันคุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะนะคะด้านหน้าของเราออกแบบมาให้รับกับสันจมูกทุกขนาดสันจมูกหลายคนบอกไม่ใช่ไม่มีสันจมูกใส่แล้วมันจะเจ็บหรือเปล่าไม่นะคะเพราะว่าสังเกตแล้วว่าเขาออกแบบมาคุณผู้ชมดูนะมันรับเข้ากับดั้งของเราไม่ว่าคุณจะใส่สูงคุณจะใส่เตี้ยหรือคุณจะใส่แบบว่าระดับนี้เขาสามารถรองรับเข้ากับทุกรูปทรงของจมูกเพราะฉะนั้นใส่แล้วยังไงก็โฟกัสดีแล้วก็ไม่เจ็บจมูกด้วยที่สำคัญนี่ไม่ใช่ออกแบบมาสวยอย่างเดียวดำกริบค่ะนะคะทุกอนูและทรงสวยมากเวลาพับแบบนี้คุณผู้ชมสังเกตนะเขาจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้1จุดใช่ไหม2จุดตรงนี้เวลาเราพับปุ๊บอะคุณผู้ชมขาอย่างที่พี่ต๊อบเคยเล่าจะเอาไปเหน็บตรงไหนคะเอาเหน็บตรงที่แขนเสื้อเหรอหรือว่าจะเอาเหน็บตรงที่คอเสื้อคุณผู้ชมตัวแม่เหล็กอะคุณผู้ชมขามันจะหนีบค่ะมันจะหนีบตัวแว่นนี่เห็นไหม
ครับ
แปะให้มันติดกันอย่างนี้ก้มสิคะยังไงอย่าไปสนใจพระดิฉันนะคะสนใจที่แว่นนี่ดูเห็นไหมคะมันจะก้มยังไงก็ตามคุณผู้ชมค่ะมันจะไม่ร่วงไม่หล่นเพราะว่าตัวแม่เหล็กอ่ะเขาล็อกแว่นให้ติดกับเสื้อไว้เลย
โอ้ ถูกต้องนั่นคือรูปลักษณ์ดีไซน์การออกแบบที่เอื้อต่ออรรถประโยชน์ในยุคที่ของมันหล่นมันหายมันพังง่ายนะครับแต่ดูจากสภาพแล้วแข็งแรงทนทานแล้วก็สวยด้วย
ลดไหม ถูก ใช่ เห็นไหมไม่ร่วง
ทีนี้มาดูอรรถประโยชน์แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยของเขาหน่อยนะครับ POLARYTE HD นั้นเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าเป็นแว่นช่วยขยายแบบ
ค่ะ
3 in 1 สามารถมองตัวหนังสือรายละเอียดเล็กๆอ่านฉลากยา
ใช่
อ่านนิตยสารหรืออ่านอะไรคอมเมนต์เนี่ยใน Facebook บางทีตัวมันเล็กมากตัวมันเล็กมากอาจจะ
มันตัวมันเล็ก แล้วเราเล่นนานๆตาเราจะลายไง
ตายมันจะล้าแล้วก็ลายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเนี่ยคือหนังสือหรือว่าตัวหนังสือที่เราอ่านอยู่นะครับเราจะเห็นได้เลยนะถ้าเกิดนอกแว่นเนี่ยเห็นไหมฮะตัวหนังสือเนี่ยแหมทั้งแสงทั้งอะไรนะมันยิ่งทำให้ไม่ชัดแต่ลองดูตัวหนังสือที่อยู่บริเวณในแว่นนี้เห็นไหมครับนะมันรู้สึกเหมือนว่ามันชัดขึ้นไหม
โอ้มันเล็ก อ๋อ มันคมชัดแล้วมันแบบว่าตัวใหญ่ขึ้นนะ
ถูกครับก็อย่างที่เราบอกนะครับว่าซื้อไปใช้ทั้งทีไม่ต้องพก
อ๋อ
2-3 อัน
ถูก
ใส่อันเดียวนี่แหละครับทั้งกรองแสงนะครับกันแดดแล้วก็ขยายให้ด้วย 3 in 1
น้ำหนักเขาเบาค่ะเพราะว่ากรอบแว่นเป็นแบบโพลีคาร์บอเนตนั่นเองแข็งแรงทนทานแล้วก็ยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดีที่สำคัญคุณผู้ชมขาจะบอกว่าความยืดหยุ่นของขาแว่นไม่เท่าไหร่ตัวของเลนส์ของเขาค่ะเขามีการเคลือบนะคะให้ภาพของเราเนี่ยคมชัดระดับ
ครับ
HD เลยการเคลือบของเขาเคลือบถึง8ชั้นด้วยกัน
อู้
เคลือบอะไรบ้างเคลือบอันนี้มิ้นบอกเลยนะถ้าไม่ใช่แว่นราคาขึ้นห้างราคาเหยียบหมื่นเขาไม่เคลือบขนาดนี้แต่ว่าแว่นตา POLARYTE HD ของเราเคลือบให้เหมือนแว่นแพง
โอ้โห
มีอะไรบ้างเคลือบน้ำมันเคลือบฟิล์มนะคะเพิ่มให้มันมีความโปร่งแสงมากขึ้นเคลือบไม่ให้มีการสึกหรอง่ายเคลือบกรองแสงสีฟ้าเคลือบนะคะรังสี
ครับ
UVA UVB เราเคลือบกันให้หมดเคลือบรอยขีดข่วนค่ะเคลือบทำให้การมองเห็นนะมันโปร่งแสงมันคมชัดเคลือบทำให้ตัวแว่นของเราหรือตัวเลนส์ของเราแข็งแรงขึ้น
โอ้โห ต้อง
คุณภาพที่เราได้จึงให้คุณผู้ชมได้ใช้เลนส์ดีๆเทียบเท่ากับเลนส์ราคาเป็นหมื่น
ถูกครับ
นอกจากจะเคลือบอย่างดีแล้วการโฟกัสค่ะมันจะช่วยในเรื่องของการเก็บแสงต่างๆใช่ไหมพี่ต๊อบ
ใช่ครับ
แสงที่มันกระจัดกระจายถ้าเลนส์ทั่วไปอ่ะมันก็จะทำให้เห็น
ฟุ้ง
เห็นเราเห็นอะไรข้างหน้าเนี่ยฟุ้งๆภาพเบลอๆบางทีรถขับมาปุ๊บอุ้ยเห็นแสงไฟแตกไปหมด
อืม อืม อืม
เราไม่เห็นนะว่ารถข้างหน้าเนี่ยเข้ามาคันเดียวก็มี2เลน 2ไฟ
ครับ
แต่ว่า POLARYTE HD ของเราเขาจับค่ะให้ภาพมันคมชัดทำให้เรามองเห็นอะไรได้ชัดขึ้นแล้วก็ตาเราก็จะปลอดภัยขึ้น
แว่นนี้ครับสามารถป้องกัน UV ได้ถึง 400 ออกไปข้างนอกนะไปกันแดดได้ออกทะเลทำอะไรเดี๋ยวมาพิสูจน์ให้เห็นกันเลยนะครับว่ามันกัน
อืม อืม ค่ะ
UV 400 ได้หรือเปล่าไปดูพร้อมกันเลยนี่เห็นไหม
โอ้ทำให้ดูแบบนี้เลยนะโอ้
นี่ไงครับมันขึ้นว่า 400 จริงๆแปลว่ามันกันได้ทีนี้จะออกไปข้างนอกไปทำอะไรไปทะเลหรือไปที่ไหนเนี่ยก็ใส่แว่นนี้กันแดดได้เลยนะครับ
อืม ใช่แล้วนะคะและที่สำคัญวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราสามารถมองเห็นตัวหนังสือได้อย่างชัดเจนมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเพราะว่าในตัวเลนส์นอกจากจะกรองแสงให้เป็นอย่างดีถึง400ด้านล่างก็เป็นแว่นขยายให้อีกด้วยส่วนของพี่ต๊อปอันนี้ก็จะยิ่งเห็นชัดแบบชัดแบบสุดๆเลยนะ
อืม ถูกต้องครับนี่อย่างตัวนี้เนี่ยสมมุติเราจำลองเขาเรียกว่านี่เป็นบอร์ดที่นั่นจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับว่ามันขยายขึ้นแค่ไหนนะฮะพี่มิ้นถือ
เออ ใช่ สมมุติเวลาเราใส่แว่นเข้าไปจริงๆนะ
ปั๊บปั๊บ อันนี้นี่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 
ไหนสิ
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยคุณดู นี่คุณผู้ชมดูนะตัวหนังสือเห็นค่ะเนี่ย
เห็นไหม อันนั้นคือตัวข้างบนตัวใหญ่หน่อย
ข้างบนคือใหญ่แล้วใช่ปะ
แต่ข้างล่างอันนี้ตัวเล็กอยู่ปั๊บปั๊บปั๊บเลื่อนลงไปปั๊บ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 นี่
คุณดูข้างล่าง เฮ้ยเมื่อกี้แทบมองไม่เห็นเลยนะ
มันขยายขึ้นนะฮะคุณผู้ชมครับมันขยายูขึ้น
นี่ด เฮ้ยมันขยายจริงขยายและคมและดำและเห็นชัดเห็นไหมคุณผู้ชมเทียบจากตรงนี้เห็นไหม
ตัวใหญ่เกือบเข้าข้างบนเลยนะ
ตรงนี้จะบางมากแล้วก็แทบมองไม่เห็นเลยแต่ถ้าอยู่ในแว่นปุ๊บชัดเลยเนาะพี่ท็อป
ชัดเลยครับคุณผู้ชมครับนี่
สบายดิอย่างเงี้ยอ่านหนังสืออ่านฉลากยา
สบายเลย ครับ
สนเข็มรีดผ้าหรือบางทีแบบทำงานกลางคืนสบายเลยนะ
สบายเลยนะครับดังนั้นแว่นมีทั้งทีก็ต้องใช้ให้ครบจบที่อันเดียวกับ POLARYTE HD ครับ
ตั้งแต่ผมได้มาใช้แว่นสายตา POLARYTE HD 3 in 1 ผมสามารถทำงานอะไรได้เลยครับ ตั้งแต่ภายนอกภายในหรือกลางแจ้ง ผมเห็นชัดมากครับ ไม่ต้องคอยสลับแว่นอีกแล้วครับ คุณภาพดี นี่ครับ
แว่นตา POLARYTE HD ช่วยขยาย 3 in 1 ปกติชิ้นละ 1,990 บาท ซื้อวันนี้ 1 ชิ้น แถมฟรีทันทีอีก 1 ชิ้น ถ้าโทรมาในรายการสดตอนนี้ รับฟรีไปอีกกับซองหนัง PU เกรดพรีเมียม 2 ชิ้น มูลค่า 560 บาท ผ้าเช็ดแว่นไมโครไฟเบอร์อย่างดีสีดำล้วน 2 ชิ้น มูลค่า 198 บาท หากใครที่โทรเป็น 50 สายแรก รับเพิ่มจุกๆอีกกับแว่น 2 in 1 LED อีก 2 ชิ้น พร้อมกล่องพรีเมียม มูลค่า 1,380 บาท ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 999 บาท จากราคาเต็ม 6,118 บาท ได้ไปทั้งหมด 10 ชิ้น จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ 9426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit shopping หรือสแกนตาม QR Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงแว่นแล้วก็จุดเด่นของ POLARYTE HD เนี่ยต้องบอกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการจัดระเบียบแสงครับพี่มิ้นคุณผู้ชมครับ
จ้ะ
สังเกตไหมครับ เวลาเราออกไปข้างนอกบ้านนะเจอแสงจ้าๆแดดจัดๆนั้นตาเราจะพร่าครับเพราะตาและกล้ามเนื้อรวมถึงจอประสาทตาทำงานหนักครับแต่เมื่อเราใส่แว่นที่เขาเคลือบ
อืม อืม จริง อืม
Polarize เดี๋ยวเรามาดูภาพกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
สมมุติที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เห็นไหมครับแบบนี้คือมันยังไม่เห็นอะไร
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ยังไม่เห็นอะไรใช่ไหม
เออ
อ่ะเดี๋ยวดูภาพที่หลังจากที่มีเลนส์โพลาไรซ์เข้าไปวางไปทาบเป็นไงเห็นอะไรยังเห็นอะไรยัง
เฮ้ย เฮ้ยมันภาพเดียวกันใช่ปะ
ถูกต้องครับนี่คือการยกตัวอย่างกรณีการใช้งานจริงๆครับทำให้เรานั้นเนี่ยสบายตาแสงจากโทรศัพท์แสงจากฟากฟ้าหรือแสงจากแห่งหนใดที่มันจะแรงเหมือนเลเซอร์ก็ปกป้องได้ด้วย
อืม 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 เออ เอ อ
POLARYTE HD
ใช่เอาบางทีอะไรจ้าๆมันมองอะไรไม่เห็นนะแต่พอเรามีการกรองแสงมันจะทำให้โฟกัสที่แบบอะไรที่เรามองไม่เห็นมันดันเห็นชัดขึ้น
ถูกต้อง
เฮ้ยมองเห็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะต้องรีบเป็นเจ้าของแล้วค่ะโดยเฉพาะนะคะใครที่สายตายาวมิ้นท์เป็นคนที่สายตายาวและสายตาสั้นมันอยู่แบบตอนนี้คือกำลังปรับตัวต้องไปตัดแว่น progressive อย่างเดียว 20,000 up ค่ะ
อุ้ยแพง
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอยากจะได้สั้นด้วยยาวด้วย เวลาคนสายตาสั้นยาวผสมกันคุณผู้ชมค่ะ เวลาอ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์ยื่นอย่างนี้ค่ะพี่ต๊อบ ก็พี่ต๊อบเห็นแล้วก่อนเข้ารายการน่ะ
ไม่ใช่ดูโป๊ะมากเลยดูรู้เลยว่าไม่ใช่รุ่นเดียวกัน
จริงหมูนะคะ แต่ทำยังไงดี ถ้าเรามีแว่น Polarize แบบ HD อันนี้เป็นแบบ
ครับ
3 in 1 คุณผู้ชมค่ะ แค่สวมใส่ อุ้ยเราสามารถมองระยะใกล้ได้แบบ เฮ้ย ดูดี ดูเดาอายุเราไม่ออกดูไม่ออก
ดูไม่ออก
และที่สำคัญอะไรรู้ป่ะ ราคา 20,000 up นะ ที่ดิฉันตัดเพราะว่าฉันอยากได้แว่นแบบว่าสายตายาวด้วย แล้วก็กรองแสงด้วย แต่วันนี้ในความรู้สึกของคนที่ใส่แว่น progressive ราคา 20,000 บาท แล้วมาใส่แว่นนะคะ Polarize HD 3 in 1 รุ่นนี้ เฮ้ย ความรู้สึก
เป็นไง
ไม่ต่างกันฟันธง
โอ้โห
ไม่ต่างกันแต่ที่ต่างกันคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมดิฉันไม่ต้องจ่าย
ครับ
20,000 แล้วค่ะ ดิฉันจ่ายแค่ 999 บาทแล้วได้ 2 ชิ้นด้วยจ้า
เน่ที่สำคัญนะไม่เพียงแค่นั้นครับเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
เฮ้ย จริงค่ะ
แว่นตา POLARYTE HD ช่วยขยาย 3 in 1 ปกติชิ้นละ 1,990 บาท ซื้อวันนี้ 1 ชิ้น แถมฟรีทันทีอีก 1 ชิ้น ถ้าโทรมาในรายการสดตอนนี้ รับฟรีไปอีกกับซองหนัง PU เกรดพรีเมียม 2 ชิ้น มูลค่า 560 บาท ผ้าเช็ดแว่นไมโครไฟเบอร์อย่างดีสีดำล้วน 2 ชิ้น มูลค่า 198 บาท หากใครที่โทรเป็น 50 สายแรก รับเพิ่มจุกๆอีกกับแว่น 2 in 1 LED อีก 2 ชิ้น พร้อมกล่องพรีเมียม มูลค่า 1,380 บาท ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 999 บาท จากราคาเต็ม 118 บาท ได้ไปทั้งหมด 10 ชิ้น จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ 02-666-9426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit shopping หรือสแกนตาม QR Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
นี่
เป็นไงฮะ เหมือนมีอะไรเปลี่ยนไปไหม
มีอะไรเปลี่ยนไปไหมเฮ้ยพี่ต๊อบดูแว่นเล็กลง
ดูเล็กลงแล้วดูแบบดูสุขุมไหม
เออ
ดูสุขุมไหม
ดี
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนนะครับ วันนี้ครับต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าโทรมาในช่วงสดๆของรายการเราแล้วคุณโทรมาทัน
จ้ะ
50 สาย ตอนแรกเราได้แว่น POLARYTE HD ไปแล้วใช่ไหม
ได้ 1แถม1แล้วนะ
1 แถม 1 ใช้ดีไปแล้ว
ดี
แต่ถ้าโทรมาคุณโทรมาให้ทัน 50 สายครับ รับเพิ่มไปอีกที่ท็อปแล้วก็พี่มิ้นใส่อยู่ครับ
นี
เป็นแว่น
่
2 in 1 LED อีก 2 ชิ้น
ว้าว
ไม่พอคุณผู้ชมครับ ไม่พอนะครับ เราแถมให้อีกนะครับก็คือกล่องเป็นกล่องเก็บแว่นแบบพรีเมียม
นี่ อ่ะ อันนี้ให้เพิ่มอีกเหรอ
ให้เพิ่มอีก 2 อันเอาไปเก็บเจ้าเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
อยู่ในนี้มันจะได้อยู่กับเรานานๆนะ
จ้ะ
และที่สำคัญพี่มิ้นครับ
อ่ะ
มันไม่ได้แค่เป็นแว่นนะ
ใช่
เขามีลูกเล่น เขามากับลูกเล่นอะดูนะปั๊บ
เฮ้ยของคุณก็มีไฟเหรอคุณมีไฟด้วยเหรอ
เป็นไง ผมเป็นคนมีไฟ
คุณกำลังจะแปลงร่างได้
จะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแว่นที่เราแถมเนี่ยไม่ใช่เป็นแว่นธรรมดาและแค่มีไฟนะครับ
เฮ้ยดีอ่ะ
ตัวเลนส์ทั้ง2ตัวนี้ทั้งของพี่มิ้นที่ใส่และของท็อปที่เหมือนกับรมควันมาด้วยเนี่ยเอาไว้ใช้2สถานการณ์เลย
จ้ะ อ่ะ อืม
แว่นเนี้ยกรองแสงสีฟ้าด้วยนะฮะ blue light ที่มันอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์มือถือ
คุณ
หน้าจอคอมพิวเตอร์
ปกติฉันเล่นมือถือนะ <laughs> ฉันต้องงี้นะแต่ตอนนี้แว่นที่แถมให้มันมีไฟเว้ย
มีไฟไม่พอนะครับตัวเลนส์ของเขาก็มีตัวขยายให้ด้วย
แล้วแบบมันทำให้ตัวหนังสือแบบชัดมากอ่ะ เฮ้ยดีมากดี
เห็นไหมข้างล่างก็เหมือนกันเลย
เฮ้ย เนี่ยเราได้ฟรีนะคะสีเทาหนึ่งที่ต๊อปใส่พร้อมไฟค่ะของมิ้นก็คือสีใสๆกรองแสงสีฟ้าคุณผู้ชมขาได้ไฟไปด้วยนะเขาให้ไปแบบนี้เลย
ครับ ให้ไปแบบนี้พร้อมกับกล่องเก็บแว่นแบบพรีเมียมอีก2อันนะครับไม่ต้องกลัวเลยตอนนี้นะมีแว่นถ้าเกิดสมมุติว่าซื้อทัน50คนแปลว่าเราได้แว่นเสียแล้วนะ
เฮ้ยดี ใช่ ใช่
ใช่ไหมเราจะไปวางตรงไหนเนี่ยก็ได้ใช้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวแว่นพังแว่นแตกครับเพราะว่าเรามีกล่องเก็บให้อย่างดีนะครับดังนั้นอย่ารอช้าโทรมาให้ทัน50สายในช่วงสดของเราในราคา999
ถูก อืม ค่ะ
บาท
เย้ส่งฟรีทุกออเดอร์ค่ะ
ส่งฟรีด้วยจ้า แว่นไหนไม่จบนะครับมาจบที่ POLARYTE HD ครับทั้งกันแดดกรองแสงขยายครบจบได้ในแว่นตาอันเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะแว่นตา POLARYTE HD ของเราช่วยขยายได้แบบ 3 in 1 กันเลยทั้งกันแดดปรับโฟกัสชัดทุกกิจกรรมเรียกได้ว่าชัดทุกการมองเห็นเลยค่ะ
และใช้ได้กับค่าสายตาสายตายาวสูงสุด 200 นะครับไม่ต้องถอดเข้าถอดออกอีกต่อไป
สวยงามค่ะ ปรับเข้ากับทุกรูปหน้าได้เลย รู้สึกได้เลยค่ะว่าเราจะสวมใส่ได้สบายในทุกท่วงท่าเลยค่ะ
แข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานครับ
พี่เป็นคนตาแพ้แสงง่ายนะคะทำกิจกรรมอะไรก็ไม่สะดวกสบายนะคะ พอได้แว่น POLARYTE HD 3 in 1 ตัวนี้มาใช้ รู้สึกมีความสุขมากค่ะ กิจกรรมทุกอย่างพี่ทำได้อย่างสะดวกสบายนะคะ แว่นตา POLARYTE ตอบโจทย์มากเลยนะคะ ขอแนะนำทุกคนเลยค่ะ
ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะกับแว่นตา POLARYTE HD แบบ 3 in 1 ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใส่ได้ทุกคนจริงๆคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณตาคุณอาคุณยาย
ครับ
หรือแม้แต่เราที่สายตาปกติไปจนถึงคนสายตายาวได้ถึง 200 เพราะอะไรสามารถใส่แล้วดูเท่ดูดีใส่แล้วดูเด็กค่ะ ตัวเลนส์นะคะ ช่วยกรองแสงทุกประเภทให้กับเรา ภาพสวยคมชัดระดับ HD เพราะเคลือบถึง 8 ชั้น
ครับ
เนี่ยเคลือบแบบนี้ราคาเป็นหมื่นแต่วันนี้บอกเลยคุณจ่ายแค่ราคาหลักร้อยเท่านั้น กรอบแว่นสวยขาแว่นสวยเบาใส่สบายนะคะ และที่สำคัญค่ะมีตัวแม่เหล็กให้กับเราด้วยอ่ะ
โอ้โห นะนอกเหนือจากนั้นนะครับเรื่องของคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพศักยภาพของมันที่ดูแลดวงตาเราครับนั่นก็คือของแถมที่เราวันนี้จัดให้คุณถึง10อย่าง10ชิ้น
โอ้ ใช่ อืม ใช่ โอ้โห สุดยอดไปเลย
คือแว่นเนี่ยโพลาไรซ์ซื้อ1แถม1แล้วใช่ไหม
ให้ไปแล้ว2 ไง
ให้ไปแล้วถ้าคุณโทรมาทันอีก50สายเนี่ยให้ไปอีก 2 อย่างที่เราบอกไปนะครับและอีกอันหนึ่งที่แถมเนี่ยก็สุดจะคุ้มเลย
อ่ะ ค่ะ อืม สุดจะคุ้ม
มี LED ไม่พอนะครับข้างล่างเนี่ยเขามีเลนส์ขยายให้ด้วยเหมือนกันเลยดังนั้นจะอยู่ตรงไหนของบ้านเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใส่แว่นได้ทุกที่ทุกเวลาและเราก็ให้กล่องเก็บแว่นไปอีก
ใช่ อืม โอ้โห
ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมผมบอกว่ามันไม่คุ้มได้ยังไง
อ่ะ
999 บาทอะ
แล้วก็
แล้วก็
ส่งฟรี
ส่งฟรี เอาล่ะอย่ารอช้าโทรมาให้ทัน
อืม
50 สายแรก
ใช่
นะหวังว่าคุณจะเป็นคนคนนั้นเราสองคนเนี่ยพอฟังโปรโมชั่นเนี่ยวันนี้
ใช่ เออ
แม่อยากจะออกงานไปโทรจริงๆเลย
คือโทรตอนนี้ให้ทันก่อน50สายแรกเพราะคุณจะได้ไป10ชิ้นในราคาแค่999 บาท
999 บาทเอาล่ะครับดังนั้นโทรให้ทันและก็จัดให้ไวแล้วก็ใส่แล้วรีวิวกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงนะ
ได้นะคะรีบโทรสั่งซื้อค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส่งฟรีมีที่นี่ที่เดียวนะ
แว่นตา POLARYTE HD ช่วยขยาย 3 in 1 ปกติชิ้นละ 1,990 บาท ซื้อวันนี้ 1 ชิ้น แถมฟรีทันทีอีก 1 ชิ้น ถ้าโทรมาในรายการสดตอนนี้ รับฟรีไปอีกกับซองหนัง PU เกรดพรีเมียม 2 ชิ้น มูลค่า 560 บาท ผ้าเช็ดแว่นไมโครไฟเบอร์อย่างดีสีดำล้วน 2 ชิ้น มูลค่า 198 บาท หากใครที่โทรเป็น 50 สายแรก รับเพิ่มจุกๆอีกกับแว่น 2 in 1 LED อีก 2 ชิ้น พร้อมกล่องพรีเมียม มูลค่า 1,380 บาท ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 999 บาท จากราคาเต็ม 6,118 บาท ได้ไปทั้งหมด 10 ชิ้น จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ 666 9426 หรือแอดไลน์ที่ @Rabbit shopping หรือสแกนตาม QR Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ